มีเรื่องของยาเสพติดระบาดหนักครับคุณผู้ชมครับข่าวแรกวันนี้ก็เลยอยากจะพาไปดูเรื่องยาเสพติดแต่มันเกี่ยวข้องกับคนที่เราอาจจะไม่คาดคิดนะคุณยายวัยหกสิบเจ็ดปีเป็นแม่ค้าขายยาเสพติดครับและไม่ได้ค้าอยู่บนบกครับค้าอยู่ในเรืออ่ะไปดูกันครับ นี่แหละครับล่องเรือค้ายาเสพติดนะครับ นางฟาตนะสิริอภัยครับ หรือว่ายายฟาตนะนะครับอายุหกสิบเจ็ดปีถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาเนี่ยครับจับกุมพร้อมกับยาบ้าเก้าถุง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด เม็ดครับ หลังจากถูกวางแผนล่อซื้อนะครับอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกครับของคุณยายฟาตนะแต่ว่าเป็นครั้งที่สี่แล้วครับเขาเอายาบ้าไปซุกซ่อนไว้ที่หัวเรือแล้วก็จอดอยู่ในคลองหลังบ้านพักนี่แหละครับที่หมู่หนึ่งตำบลสกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลา ยายก็รับสารภาพนะครับลักลอบค้ายาบ้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่ยาย ยายรู้ด้วยยายค้าให้กับวัยรุ่นในพื้นที่
อืม
ค้ามาแล้วหลายครั้งหลายหนถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้สามครั้งแล้วครับครั้งนี้มาถูกจับเป็นครั้งที่สี่
ครับ
รับยาบ้ามาจากเอเจนต์นะครับแล้วก็มาซุกซ่อนไว้ที่หัวเรือแล้วก็ล่องเรือเนี่ยนะครับรอน้ำลด ก็เอาเรือล่องไปก็ไปขายยาบ้า โอ้ สาเหตุที่ต้องหันมาทำการค้ายาบ้ายายบอกว่ามันไม่มีอาชีพยิ่งโควิดระบาดหนักครอบครัวลำบาก ก็ยังบอกว่าตั้งใจจะทำเป็นครั้งสุดท้าย
อืม
เมื่อครั้งที่สามยายก็บอกตั้งใจจะทำเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ
ครั้งแรกยายก็บอกว่าตั้งใจจะทำเป็นครั้งสุดท้าย เนี่ยแหละครับก็วนเวียนกลับมานะครับเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมดำเนินคดีฐานมียาเสพติดไว้ในครอบครองแล้วก็เพื่ออาจจัดจำหน่ายด้วยนะครับนี่โทษหนักเลยทีเดียว